สุขสบายเกินไป นอนอยู่บนมาลัย ผ้าไม่ใช่ผ้าห่มธรรมดานะคะ นอนอยู่บนผ้าห่มไนกี้ แบบขนสัตว์ แบบนุ่มไนกี้ผืนเป็นพันมันคงไม่มานอนผ้ากระเลวกระลาดนะคะ ให้เกียรติด้วย คือเขาจะมานอนเหมือนแมวธรรมดาทั่วไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะเขาคือคุณหนูหมื่นล้าน เป็ด เป็ดจ๋า เป็ดจ๋า เขาเป็นคุณหนูหมื่นล้านค่ะ เขาจะมานอนแบบผ้าธรรมดาไม่ได้ให้เกียรติด้วยถูก ผ้าเป็นไนกี้ของแท้ อันเป็นพันผืนเป็นพัน แบบนุ่มสุด คือเขาจะมานอนธรรมดาได้หรอไม่ได้ เป็ดจ๋า เป็ด เป็ดจ๋า ความเชิด เชิดหน้าเชิดตาหน้าไหมเห็นไหมสมฐานะ นี่ไม่ธรรมดา และ แม่เขาก็ทำการสปอยเขาโดยการจะมาใส่เสื้อผ้าธรรมดาไม่ได้ อีมิดเท่านั้น ชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านก็ต้องเป็นอีมิส นี่เห็นไหมแม่ซื้อมาให้จากเกาหลีเป็นไงสมมงยัง นี่ล่าสุดไปซื้อโบมาที่เกาหลี ใช้ตอนกลางคืนค่ะ นี่ ไม่พอใจ นี่ไงคะโบสีส้ม นี่ น่ารักเห็นไหม นี่ สวยดูดี perfect ไม่ชอบเหรอคะอ่ะน้องไม่ชอบอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เปลี่ยนอันใหม่ให้ ดูดูเป็นไงคุณหนูปะคือคุณหนู เอาอะไรไม่เป็นคุณหนูผิดตรงไหน สวยทุกตรง perfect ให้เกียรติด้วย นี่ หมวก นี่ แม่พาไปนั่งรถกอล์ฟไหมคะ ไปเที่ยวไหมคะ นั่งรถกอล์ฟเล่นไหมคะ เอาไหมคะ เอาไหมคะ ไม่เอาเหรอคะ ดูสิ เจ้าที่จะได้รักในลูกแต่งตัวอยู่บ้านอะ เป็ด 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 ต้องแต่งตัวอยู่บ้านเบาๆไงลูก นี่ชุดสีชมพูไม่ได้เหรอคะ ฮะ พี่พีทเห็นลูกไหม เป็ด โทรหาไม่รับเลยอะทุกคนได้ยินเสียงโทรศัพท์พี่พีทไหม อะทุกคนอยู่ในไลฟ์อะ หนูปิดเสียงเหรอ พีทไม่วีนค่ะพีทไม่วีนบุ๋มโทรหาพีทพีทรับโทรศัพท์บุ๋มเหรอพีทไม่รับโทรศัพท์บุ๋มพีทวีนอะไรเอ่ยพีทไม่วีนนะ พีทไม่วีนนะครับ เออไม่วีนนะพีทนะเห็นไหม พีทวีนทำไม สายโทรไม่รับเลยโอ้โห
ห่วย
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
วีนทำไมทุกคนเป็นพยานไม่ได้ยินเสียงเลย
ห่วยอยู่
สมฐานะไหมพี่พีทลูกพี่พีทอะ เรียกชื่อเร็ว
เป็ด
เขานอนอยู่บนผ้าต้องเป็นในนี่นะ ไนกี้แบบ
เป็ด
แบบอย่างดี แม่มีแผนว่าจะพาเป็ดไปนั่งรถกอล์ฟอยู่ พี่พีทเรียกชื่อมันหน่อย
เป็ด เป็ด
จอยอ่ะ
เป็ดขา เป็ด <laughs> ว่าไอ้ทุกคน มันอาการดีแล้วแต่ว่า เสียงอะไรมันยังไม่หายอะ
แต่หนูไม่เป็นอ่ะ
ถ้าไอ้ดูแข็งแรงอ่ะ
เป็ด พี่พีเป็ดบอกเกี่ยวกาดอะไรของหนูเนี่ย นี่ไงแม่จะพาหนูออกไปเที่ยวไง แม่ลูกไม่อยากไปเที่ยวอ่ะ
เป็ดมันโดนทำอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะพามันไปนั่งรถกอล์ฟอ่ะ
ไม่ใช่ อยู่ถามมันยังว่ามันอยากไปหรือเปล่า
เด็กมันต้องไปนั่งรถกอล์ฟตอนเย็นไง
เป็ดอยากไปหรือเปล่าลูก
เป็ดไม่ไปรถรถกอล์ฟหรอ
เป็ดเป็ดไม่ได้เหมือนอยากไปเท่าไหร่นะ
ก็จะพาไปนั่งรถกอล์ฟไงไปเที่ยวไง เขาต้องไปชมบรรยากาศไม่ใช่หรอเด็กอ่ะ
เป็ดนั่งท่าอะไรอ่ะ โอ้ยป่วย
มีหน่วยงานไหนเข้าช่วยเป็ดหรือยังก็เป็ดจะไปนั่งรถกอล์ฟอ่ะ เนี่ยคุณหนูมุมคุณหนูป่ะ นี่อ่ะมุมคุณหนูอ่ะคุณหนูเนี่ยบรรยากาศไงลูก
ใช่เมื่อวานหยุดแล้ววันนี้ไม่ได้หยุดครับ
ชมบรรยากาศไง นี่จะพาน้องไปนั่งรถกอล์ฟไง
ไปแล้วนะหนู
ช็อตอ่ะเศร้าอ่ะแมวไม่รักอ่ะพี่พี่พีช
อ่า
พี่พีชอย่าเพิ่งไป
เอาอะไรให้ดูกะ
มันอยากหนีออกจากบ้านไม่ จะเอาจริงปะจะเอาใช่ไหมหนูจะได้สั่งให้ เอาปะ
อยากได้เป็นสองชั้นน่ะ
สองชั้นมันแล้วอันนี้มันดีมากนะมันเอาออกมาอย่างนี้ได้
ใช่ใช่อยากได้เป็นสองชั้น
มันไม่เห็นมีแบบสองชั้นเลยสองชั้นที่หนูเห็นมันเป็นอย่างนี้แล้ว
ชั้นเดียวมันเตี้ยไปอ่ะ
อันนี้ก็ดี แข็งแรง เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะไป ดูทางโน้นก่อน
โอเคค่ะ
บาย ทุกคนเป็ดไม่ไหว พี่พีเอาลงเลย เป็ด ทำไมอ่ะ เป็ด มังกรอะไรอ่ะลูก ฮะ อะไร ทำไมเอาแต่ใจอะเดี๋ยวนี้ ฮะ เป็ด นี่นี่นี่ แล้วฉันไม่ได้โกหกนะ มันต้องมานอนบนผ้าผืนนี้ด้วยนะ เกินไปปะ เนี่ย คือจริงจัง ว่าไงน้องสาว น้องสาว แคปให้หน่อย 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 เป็ด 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 เป็ดน่ารักจังเลย ไม่แล้วดูแววตาดิ เป็ด น่าสงสารเขาปะ เขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะ มุม แกไม่มีทางหรอกเป็ด เปิดให้แสงมันเข้า ฆ่าเชื้อโรค จะได้ฆ่าเชื้อโรคในห้อง มามา ใส่เสื้อไว้เดี๋ยวเอาหมวกกับแว่นตาออก อืม เสื้อใส่ไว้ลูก เป็ดจะไปโหนกระแส วิ เกือบลืมนะไอเป็ดหนีออกจากบ้านนะครับ ทำเล่นนะครับ เปิดหน้าตรงหน้าต่างทำเล่นนะครับวิยายตัวอยู่เหรอ ตัวอยู่ไหนอะ ตัวอยู่เหรอตัว หรือไม่ใช่ ไม่อยู่ คิดไปเอง โอ๊ยปวดฉี่ คิวทำอะไรอยู่อ่ะ ปวดฉี่อะ ครีมตาให้ผิวคนแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ คิว คิวไม่ได้ขับรถใช่ปะ ทาเล็บ หนูลงเหรอ แล้วหนูค่อยขึ้นใหม่เหรอ ไม่มีปลายทางค่ะ เดี๋ยวให้ไปถึงที่แพ็คก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันบ๊ายบายไปก่อนนะ